สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ J&N แฟมมิลี่ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับ ใบไผ่นะครับที่เหลือใช้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะกอง ใบไผ่ ใบไผ่นะครับเพิ่งจะทำการกองเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ถุงนะครับ ถุงสำหรับใส่ใบไผ่ที่เราจะเอาไป ใช้งานที่นานะครับ ก็จะมี ที่ตักขยะนะครับ แล้วก็ถุงฟิตแบ็กนะครับ เป็นถุงเหลือใช้นะครับ ก็ สำหรับใบไผ่ก็จะมี ในกอนะครับ ซึ่งสะสมมาหลายปีนะครับ ก็จะมาโกย โกยโกยเก็บเอาไว้นะครับ เป็นกองมีอยู่สามกองนะครับดู <laughs> ใบไม้ <laughs> เอ่อ นี่นะครับ สำหรับใบไม้ก็จะกองได้สามกอง กอไผ่นะครับที่ เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับกอไผ่ ลมเงาแต่ว่าจะรกไปหน่อยหนึ่ง ครับ ใบไผ่เนี่ย <coughs> สะสมมาหลายปีนะครับ ตอนนี้มัน บางจุดมันก็จะขุยใบมันน่าจะ จะแห้งแล้วก็กรอบแล้วก็ ค่อยๆ เป็นเศษชิ้นเล็กนะครับ เนี่ย นี่นะครับ <coughs> ประโยชน์ของไม้ไผ่ก็มีเยอะนะครับ ก็ได้ทั้งหน่อไม้แล้วก็ ลำไผ่ก็สามารถที่จะไปนำไปทำ ประโยชน์อื่นๆได้นะครับ หน้านี้เป็นฤดูฝนครับ ไม้ไผ่ก็เอาไปทำระแนง สำหรับให้ต้นไม้เลื้อยนะครับสำหรับพืชไม้เลื้อย ปีนนะครับ เนี่ย โกยๆมาเป็นกองนะครับ อืม ครับ อันนี้เป็นกอใหม่นะครับ ที่ ย้ายมาจากกอ ข้างรั้วนะครับ เนี่ยจะมีอยู่ สองกอ ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะโกยใส่ถุงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ